ค่ำนี้ฝนตกหนัก ฝนตกแรง ตกแช่ถึงเช้า อีสาน กลาง ตะวันออก พรุ่งนี้จังหวัดเสี่ยง ฝนตกหนัก ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในค่ำวันนี้ต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้ ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกันแบบชุ่มฉ่ำทั้งคืนได้ในหลายจังหวัดหลายพื้นที่เลยทีเดียวเนื่องจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันที่ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนลูกที่สี่ที่ได้ชื่อว่าพระพิรุณเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา โดยมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้ามาสู่บริเวณเกาะไหหลำจะช่วยส่งผลทางอ้อมดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังที่แรงขึ้นและหมุนวนดันมวลความชื้นแผ่เข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะมีรายละเอียดเป็นเช่นไรฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นจะมีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดว่าพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนซึ่งได้ชื่อว่าพระพิรุณโดยเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมามีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไหหลำประเทศจีนหรือที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบจุดหก องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมซึ่งจะเห็นได้ว่าพายุดังกล่าวไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราถือว่าไม่ส่งผลกระทบโดยตรงแต่อย่างไรก็ดีจากโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุโซนร้อนพระพิรุณยังคงหมุนวนและเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังแรงขึ้นหอบนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยด้วยกำลังค่อนข้างแรงซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าในค่ำวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนขนาดใหญ่ดำทะมึนที่วนรอบพายุโซนร้อนพระพิรุณและมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งทางด้านตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค จะเห็นได้จากโมเดลว่าในค่ำวันนี้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกแช่กันเกือบทั้งคืนเลยทีเดียว อีกทั้งแผนที่กราฟิกแสดงให้เห็นว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในบริเวณภาคตะวันออกอีกด้วยส่วนพื้นที่อื่นๆอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้พายุพระพิรุณจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำพร้อมทั้งดึงดูดลมมรสุมให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังค่อนข้างแรงอีกทั้งการหมุนวนของพายุพระพิรุณยังผลักดันทำให้ลมนั้นพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกตอนล่างส่วนพื้นที่อื่นๆจะมีเมฆครึ้มและอาจมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นรวมไปถึงบริเวณภาคใต้ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเนื่องจากแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั่นเอง สำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง เมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในช่วงดึกของวันพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส จากรายงานสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าการกระจายตัวของฝนสำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนถือว่าดีเลยทีเดียว ภาพรวมจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้การกระจายตัวของฝนยังคงมีน้อย คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เท่านั้น จากลักษณะดังกล่าวจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ นอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงบริเวณดังกล่าว ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากแนวโน้มลักษณะอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวนแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ ขอให้ทุกท่านติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ